สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Strength 9เหรียญ2ดาบ6ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่7เหรียญ Three of Cups The Magician นะครับ8ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords แล้วไพ่ใบสุดท้ายคือ Four of Pentacles อิทธิพล ใบสุดท้ายคือ Eight of Wands นะครับเป็นใต้สำรับเนาะที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างเท่าที่ดูนะครับชาวกรกฎลัคนากรกฎดาวคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยได้เดินโคจรอยู่ที่ภพเรือนมรณะนะครับก็อยู่ตรงนี้ค่อนข้างนานแล้วก็จะยังอยู่อีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยก็อาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะยังทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นหนักไปในทาง long distance relation นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าดาวคู่ของคุณตกตั้ง2ปีครึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ดีเลยนะครับการที่ดาวคู่ครองคนรักตกในเรือนมรณะอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะต้องไกลกันบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็อยู่ที่ว่ารูปแบบของ ดวงชะตาแต่ละบุคคลหรือว่าในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไรอะไรแบบนี้แค่มันอาจจะมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันนะถึงแม้จะดาวคู่ตกในเรือนมรณะก็จริงแต่อาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรืออาจจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าอาจจะดูแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่สักระยะหนึ่งหรืออาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันดีนี่แหละแต่ว่าอาจจะยังเป็นแบบเหมือนความคิดอาจจะยังไม่ค่อยแบบไปในทางเดียวกันอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีในลักษณะของสิ่งเหล่านี้หรือบางทีเนี่ยคู่ครองคนรักอาจจะมีโอกาสของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับคุณต้องพยายามดูแลในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีเพราะว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎเป็นคนที่ดูแล take care ใส่ใจคนอื่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วยังไงคุณก็สามารถทำได้แน่นอนนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างต่อให้ เขาจากไปมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเพราะไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสัญญาณในเรื่องของการที่คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสของการได้ return กับในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับใครที่อาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายหรือว่าอาจจะอยู่คนละที่ คุณเองกับเขาอาจจะค่อนข้างแบบมี เวลาน้อยนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้กันแบบนี้ก็จะค่อยๆมีโอกาสที่จะมีการแบบเติมเต็มกันและกันได้ดีขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ใบนี้เลย Three of Cups เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไพ่นี้ Six of Cups มันเป็นไพ่ของพลังงานของการที่ตัวคุณเองเนี่ยมักจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆหรือของแทนใจหรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ gift voucher ต่างๆของขวัญต่างๆหรือว่าเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่า commit ก็ได้นะครับหรือได้รับการยอมรับการใส่ใจการดูแลดีๆนะครับหรือว่าการกลับมาของคู่ครองคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นไปได้ หลายๆแบบเลยบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปแบบดินเนอร์นะครับไปออกเดทกันนะไปฮันนีมูนกันเพราะว่ามีไพ่3ถ้วย6ถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่ได้ใช้ชีวิตในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยกันนะครับหรือว่าความสุขร่วมกันแบบนี้เป็นต้นมันดูทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ดาวคู่จะตกในเรือนมรณะมันอาจจะดูเหมือนไม่ดีก็จริงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่ดีนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าตัวเรากับเขาทำอะไรนะครับถ้าเราทำในสิ่งที่มันดีและก็สอดคล้องกันมันก็จะยังคงไปต่อในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดใครที่ทำแบบว่าห่างเหินกันไม่ใส่ใจไม่ดูแลกันอันนี้ก็แน่นอนอ่ะมันก็ต้องแยกกันแน่นอนแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้มันมีพลังงานของการที่ตัวคุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆมอบให้กับกันและกันได้มากขึ้นแล้วก็ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์ออกสังคมนะครับมีเพื่อนมีฝูงหรือว่าอาจจะพาไปแนะนำญาติพี่น้องใดๆก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสของสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างดูมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นแต่ก็ต้องค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงเพราะว่าในช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าโอกาสของความสำเร็จของคุณน่ะมันมีอย่างที่บอกไปแต่คุณก็ต้องปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset อะไรหลายๆอย่างและลองพิเคราะห์พิจารณาในเรื่องของความคิดให้ดีตรึกตรองให้มากนะครับมีไพ่The Magician มาพร้อมกับไพ่ Nine of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles น่ะหมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์บางครั้งเราอาจจะต้องแบบอยู่ด้วยตัวคนเดียวนะครับแล้วก็ลองมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการที่ต้องเรียนรู้พัฒนานะครับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เขากับเรามีร่วมกันนะไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hierophant Hierophant หมายถึงไพ่ของการที่ตัวเราเองอาจจะต้องเรียนรู้หรือพัฒนานะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่า อันใครที่เรียนไพ่ยิปซี basic มานะครับอาจจะรู้ว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าไพ่มีโอกาสแต่งงานแต่อาจจะได้แต่งงานช้าอะไรประมาณนี้เนาะแต่นี้คำพยากรณ์มันสั้นมากมันก็อาจจะแบบว่าแค่ครึ่งเดือนแรกอาจจะไม่แบบยังไม่ได้แบบมีประเด็นในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นมากเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะพาไปให้ พบปะกับญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อะไรใดๆนะครับหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่เรากับเขาได้เรียนรู้ได้พัฒนากันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมันสิ่งที่เติมเต็มกันและกันมันเป็นสิ่งที่เราได้รับการ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นการเปิดใจอะในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันได้มากขึ้นบางครั้งการที่เราอยู่กับเขาอะ มากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดในลักษณะของความอึดอัดใจเราอาจจะไม่อึดอัดใจแต่คู่เราอาจจะอึดอัดใจก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นในลักษณะของคนอื่นที่ไม่ใช่เราก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อึดอัดก็ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าตัวเราเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือเป็นฝ่ายที่กระทำสิ่งเหล่านั้นเองมันอยู่ที่ว่าไพ่มันไม่ได้บอกด้านมันบอกแต่ว่ามีโอกาสที่จะมีคนอึดอัดอยู่พอสมควรในบางคนนะครับหรืออาจจะยังยึดติดอยู่กับสิ่งต่างๆแบบนี้นะครับกับความไม่มั่นใจหรือความไม่รู้มีไพ่ใบนี้ Eight of Swords นะครับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่อนข้างที่จะมีความเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะดูเหมือนกับว่า มันดูเงียบๆนิ่งๆไปสักระยะหนึ่งหรือดูเหมือนกับว่าเป้าหมายมันยังไม่ชัดเจนอะประมาณนั้นทั้งที่ตามจริงคุณกับเขาก็อาจจะยังไปมาหาสู่กันได้อยู่นะครับหรือว่าอาจจะยังมีการปฏิสัมพันธ์หรือการติดต่อกันอยู่เพียงแต่บางครั้งอะใจของเรามันมีความรู้สึกว่า คือเขาอาจจะปฏิบัติต่อตัวคุณดีแต่เขาอาจจะยังไม่คอมมิตกับเราหรือเราอาจจะมองเขาในลักษณะของการที่เราอาจจะต้องแบบอยู่ เหมือนกับอยู่กับตัวคนเดียวในสักระยะหนึ่งอย่างที่บอกไปก่อนนะแล้วค่อยมองเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างหรือบางคนอาจจะอยู่คนเดียวอยู่แล้วแต่อาจจะแค่คุยกันแต่อาจจะไม่ได้แบบค่อยเจอกันอ่ะมันอาจจะเป็นทรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่บอกนะครับเพราะว่า Nine of Pentacles หมายถึงว่าเราอาจจะโดดเดี่ยวอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเท่านั้นแปลว่าผู้ชายก็ได้แต่ส่วนมากจะขึ้นผู้หญิงแน่นอนนะครับผู้ชายอาจจะน้อยกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าผู้ชายส่วนมากบางทีเขาก็เลือกที่จะสันโดษมากกว่าอยู่แล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยเลือกที่จะมีแบบตัวติดกันกับคู่มากกว่าอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นสัญญาณของ ความรู้สึกเหมือนความแบบลังเลกับความรู้สึกหรือว่าความรู้สึกในเรื่องของการที่อาจจะยังดูแบบมืดแปดด้านกับความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองไปยึดติดในเรื่องของสิ่งต่างๆหรือคาดหวังกับความสัมพันธ์เยอะเกินไปนะครับอันนี้ไพ่บอกแบบนั้นเนาะว่าตัวคุณเองอ่ะต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วเราก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆแบบนั้นมากจนเกินไปโดยที่เราอาจจะยัง ไม่ได้แบบ พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์มากเพียงพอหรืออาจจะพัฒนาแล้วแหละแต่มันยังดูแบบปรับความคิดหรือจูน mindset ยังไม่เข้ากันได้แบบ 100% น่ะมันก็เลยอาจจะทำให้ดูหน่วงดูช้าดูหนืดไปบ้างในบางครั้งบางจังหวะก็ต้อง ดูสถานการณ์นิดนึงนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจให้เราค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะยังมีความรู้สึกความลังเลหรือความรู้สึกว่าแบบเขาอาจจะดีกับเรานะเขาอาจจะรักเรานะเขาอาจจะใส่ใจดูแลกับเรานะแต่บางครั้งใจของเราอ่ะมันมีความรู้สึกว่าตอนดีก็ดีแต่ตอนหายก็หายเลยแบบนั้นเป็นต้นก็อย่างที่บอกว่าดาวคู่ครองคนรักของคุณโคจรอยู่ในภพเรือนมรณะจะให้เขามาแบบดีกับเราตลอดเวลาหรือว่าหวานชื่นกับเราตลอดเวลาเหมือนที่เคยเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ดูสถานการณ์ไปสักนิดนึงเนาะเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วว่ามันมี7เหรียญอาจจะต้องแบบรอคอย สิ่งต่างๆอีกสักระยะหนึ่งแต่ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณรอคอยมันอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือได้รับการใส่ใจการยอมรับนะครับหรือว่าคอมมิตเมนต์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะว่าไพ่บอกว่ามันมีไพ่6ถ้วยใช่ไหมครับแล้วก็3ถ้วยข่าวดีต่างๆอะไรแบบนี้นะมีเด็กถือดาบบางครั้งเรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจบ้างว่าแบบดูไม่ค่อยได้ดังใจตอนมาก็มาตอนอยากหายก็หายมันทำให้เราแบบวาวุ่นอะกับความรู้สึกหรือว่าวิตกกังวลเพราะเราอาจจะไม่ได้เห็นในมุมมองของความรู้สึกในสิ่งที่เขาเป็นในณเวลาตอนนั้นก็ได้เช่นเขาอาจจะบอกมีงานเยอะงานแยะงานนู่นงานนี่หรืออะไรแบบนี้ครับแต่เราก็มีความรู้สึกว่าแบบงานอีกละงานอีกละบางทีเราก็มีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับ คำตอบของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันเพราะว่าเวลานะครับจะช่วยเยียวยาเราเองเพราะว่า7เหรียญบอกว่าโอกาสของความสำเร็จมีเพียงแต่มันต้องมีเงื่อนไขในการรอคอยแต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาเรานะครับและโอกาสของการที่เรากับเขาจะได้แบบสวีทกันนะครับมันก็มีโอกาสดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ